กับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ สวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีครับคุณนงวดีครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณวรุตมองทิศทางทองคำสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ
ทองคำสัปดาห์นี้เริ่มมีทิศทางสดใสมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่านักลงทุนวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐถดถอยลงนะครับ
ค่ะ
หลังจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดเผยในส่วนของตัว GDP ประจำไตรมาส 2 ชะลอตัวหรือว่าหดตัวลงก็คือเคลื่อนไหวในแดนลบติดต่อกัน2ไตรมาสนะครับขณะที่นักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลมากขึ้นต่อภาวะโดยรวมในฝั่งเศรษฐกิจของสหรัฐเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อยังคงมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นดัชนี Core PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับมีสัญญาณของการขยับหรือปรับตัวขึ้นในรายเดือนสูงกว่าที่มีการคาดการณ์ โดยนักวิเคราะห์นะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้เศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐ เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยขณะที่เงินเฟ้อก็มีสัญญาณของการเร่งตัวหรือดีดตัวขึ้นนะครับแนวโน้มดังกล่าวทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นให้มีแรงเข้าซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับนอกจากนี้ภาวะเศรษฐกิจในฝั่งจีนที่เริ่มมีสัญญาณของการ drop ตัวหรือชะลอตัวลงจากความเสี่ยงของภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับมากระตุ้นให้นักลงทุนเนี่ยโยกเม็ดเงินมายังฝั่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม
ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้เองจีนก็มีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตนะครับ
อืม
ก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคม
อืม
ทั้งนี้จีนถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกรองจากสหรัฐนะครับถ้าเบอร์1เบอร์2เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงทางด้านภาวะเศรษฐกิจโดยรวมแล้วเราก็เลยมองว่าการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงก็อาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวตามไปด้วยก็เลยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม อืม
มีแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นให้มีสัญญาณของการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีครับ
อือหือค่ะนะคะ
อืมอืม
แล้วระดับราคาตอนนี้คือเป็นอย่างไรบ้างคะคุณวรุตเช้านี้น่าจะอยู่แถว1760ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาทองคำก็พยายาม คงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ
อือฮึ
โดยราคาเนี่ยมีลักษณะของการพยายามทดสอบบริเวณ 1,767 1,768 ในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่สามารถขึ้นไปยืนได้อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำเป็นไปอย่างจำกัดพูดง่ายๆว่าไม่หลุดบริเวณ 1,752 เป็นระดับต่ำสุดของวันศุกร์แล้วก็บริเวณ
ค่ะ
1,745 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะครับเรายังมองว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะ ไต่ระดับและปรับตัวขึ้นไปได้อีกครั้ง
ค่ะ
ซึ่งถ้าผ่านไฮของวันก่อนหน้าก็คือบริเวณ 1,767 68 ขึ้นไปได้เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะได้เห็นบริเวณ 1,784 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับไม่หลุดแนวรับ เรายังแนะนำเป็นลักษณะของการสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นในช่วงสั้นโดยมีเป้าหมายในการทำกำไร
อืม
บริเวณ 1,784 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมค่ะคือเล่นเล่นสั้นหน่อยใช่ไหมคะเล่นสั้นได้ก็คือประมาณสัก10กว่าเหรียญ10
อืม อืม
10 20เหรียญประมาณนี้นะคะคุณวรุต
อืม
<laughs> อ๋อค่ะ
ต้องยอมรับว่าทองคำ
ค่ะ
ซึมซับหรือรับปัจจัยบวกมาแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ราคาปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ย
อืม
จังหวะที่ราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาก็ยังสามารถเข้าซื้อเพื่อเป็นลักษณะของการเล่นสั้น
ค่ะ
จากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำได้อยู่นะครับ
อืม
อือหือ
อย่างไรก็ตามค่าเงินบาทวันนี้มีการแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างมากด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
อาจเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำแท่ง 96.5 มีการขยับหรือการปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่า
อือหือ
อืม
ตัวสปอตที่ขยับขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยเราให้จุดในส่วนของการเข้าซื้อที่เป็นเงินบาทสำหรับทองคำแท่ง 96.5 นะครับไว้ที่ระดับ 30,000 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนที่อาจจะเข้าไปเก็บหรือเข้าไปซื้อทองคำเพิ่มเติมได้นะครับ
อือหือ ค่ะ
โดยมีเป้าหมายในการทำกำไรที่ระดับ 30,650 บาทต่อบาททองคำ
อืม
ถ้าราคาขยับและปรับตัวขึ้นมีกำไรสัก600 650 ก็อาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งขายเพื่อเล่นรอบครับ
อือหือค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ตอนนี้สินค้าโภคภัณฑ์รู้สึกราคาจะค่อยๆลงมีแต่ทองอย่างเดียวที่มันสวนทางทำไมมันไม่เหมือนกันฮะไม่ว่าน้ำมันหรือธัญพืชอะไรเนี่ยมันขยับลงหมดเลยค่ะ ทองคำขึ้นทำไมเป็นอย่างนั้นฮะ
ครับ ครับ โดยภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจนะครับที่มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือถดถอยลง
อืม
เป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบตลาดโลก
ค่ะ อืมฮึ
ที่ผูกพันกับ การขยายตัวหรือการเติบโตของภาวะเศรษฐกิจโลกครับ
อืม
นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์ การล็อกดาวน์หรือการกลับมาระบาดของโควิด
อืมฮึ
-19 ในฝั่งจีนนะครับ
อืมฮึอืมฮึ
ซึ่งจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีการ บริโภคน้ำมันเป็นอันดับต้นๆของโลก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยพอจีนมีการล็อกดาวน์หรือมีการปิดเมืองก็เลยคาดการณ์ว่าความต้องการใช้ในส่วนของน้ำมันในฝั่งจีนอาจจะชะลอตัวลง
อืม
ก็เลยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามนะครับเรายังมองว่า แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงอาจจะกดดันให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่านะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ประคับประคองราคาสินค้าโภคภัณฑ์ให้มีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาตามการชะลอตัวของภาวะเศรษฐกิจในระดับจำกัด
อือฮึ อืม อือฮึ
เพราะว่าการอ่อนค่าของดอลลาร์จะกลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลบวกต่อสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity ต่างๆครับ
อืม
อืมค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก YLG Bullion and Futures ค่ะนะ